สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันใหม่นะคะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ เช่นเดิมค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณค่ะ ทุกๆการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย และช่อง The Tarot of the Prince ก็ขอขอบคุณมากๆเลยที่เข้าไปกดรับชม 12 ราศีแล้วก็กดติดตามนะคะ ขอบคุณมากๆเลยจากใจ ในทุกๆวันยามเช้าแบบนี้นะคะ มาเช็คพลังงานให้กับทุกๆคนค่ะ ในทุกๆวันเหมือนเดิมนะคะทำสมาธิที่ไพ่สำรับนี้เรามาดูซิว่าพลังงานของคุณในวันนี้ energy ของคุณเป็นอย่างไรบ้าง คุณกำลังที่จะได้พบเจอกับอะไร ไพ่อยากจะบอกเรื่องด่วนข่าวดีอะไรให้กับทุกๆคนได้รับรู้ค่ะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงวัน 2 วันนะคะ 2-3 วันนี่แหละ เรามาดูซิว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนบ้าง พลังงานของทุกๆคน ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้เป็นอย่างไร ไพ่อยากสื่อสารอะไรกับคุณ ออกมาแล้วนะคะ ขออนุญาตเก็บเป็น 7 ดาบเกิดขึ้นมาเลยนะคะ การใช้เหตุและผลเหมือนเดิมนะคะ ตรรกะเหตุและผล การมองอะไรที่ยังระแวดระวังก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรก็ตามนะ ถ้ารู้สึกหวาดระแวงอะไรคิดอะไร ก็อาจจะต้องคิดทบทวนให้ดีนะคะ แล้วก็ระวัง บางสิ่งที่มันไม่คาดคิดก็ได้นะคะ อย่าเชื่อใจอย่าไว้ใจใครง่ายๆในช่วงนี้ค่ะ 7 ดาบเกิดขึ้นมา สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ในช่วง 2-3 วันนี้แหละนะคะ ราชาดาบค่ะ King of Swords นะคะ การใช้ อารมณ์นะคะ ที่น้อยกว่าเหตุผลนั่นเองสำคัญมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นการข่มอารมณ์ด้วยเหตุและผลตรรกะนะคะ ที่ได้มากกว่านะคะ การคิดการวางแผนการ มีแผนสำรองนะคะ จะทำอะไรต้องรอบคอบที่สุดค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ข่มอารมณ์ชั่งใจนะคะ ตัวเองไว้ บางทีบางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่าได้พบเจอกับสิ่งที่ไม่คาดคิดคาดฝันเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ เดวิลความเสน่ห์นะคะ เสน่หาสิ่งเสพติดบางอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นเสน่หาสิ่งเสพติดอะไรก็ตามนะคะ สิ่งที่เรารอคอยเราอาจจะรู้สึกว่าคิดคิดคิด มันก็เป็นการคิดแบบเสพติดก็ได้คิดมากเกินไปกลายเป็นว่าอ่ะเกิดความเครียดหรือว่าเครียดโดยไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นก็จะต้องผ่อนคลายอย่างที่พูดทุกคลิปเลย มันเป็นเรื่องที่สุขภาพร่างกายของเราอะค่ะ ย้ำเตือนย้ำทำกับอะไรบางสิ่งอย่างเหมือนเดิม มันกลายเป็นสะสมโดยที่เราไม่รู้ตัว เกิดการอักเสบ เกิดการเจ็บป่วยนะคะ ลดได้ลด ลดละค่อยๆทำนะคะ เช่นเราอาจจะดื่มชานมไข่มุกมากเกินไปอะไรแบบนี้ก็ลดบ้างอะไรบ้าง ลดน้ำตาลนะ เพื่อที่จะให้ร่างกายเรามี สดชื่นขึ้น แล้วก็ไม่มีไขมันอะไรแบบนั้นนะคะ น้อยลงหรือว่าน้ำตาลในเลือดที่สูงขึ้นนั่นเองค่ะ สิ่งที่คุณจะได้รับในเร็วๆนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้น4เหรียญนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักความเป็นส่วนตัวการคีปนะคะคีปความเป็นส่วนตัวคีปในทุกเรื่องที่ต้องการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินก็ตามลดรายจ่ายเพิ่มรายได้หรือว่าจะเป็นเรื่องของการหมุนเวียนนะคะการดึง หยิบจับทำนู่นทำนี่อยากทำอะไรเสริมเพิ่มเติมนะเพื่อที่จะให้มันคล่องขึ้นหรือว่าทำอะไรที่มันง่ายขึ้นเพื่อที่จะได้มีความสุขมากขึ้นปล่อยวางกับบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าไม่เป็นดั่งใจในช่วงนี้ทำอะไรก็รู้สึกว่าจะต้อง ระมัดระวังให้ดีนะคะอย่าเชื่อใจไว้ใจใครง่ายไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์ออนไลน์นะคะใครส่ง message ข้อความอะไรมาก็อย่ากดลิงก์อะไรประมาณนี้นะคะก็จะต้องยับยั้งชั่งใจนะคะ มาดูกันค่ะนะสี่ดาบเกิดขึ้น Devil เกิดขึ้นอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกคนอีก2ดาบการตัดสินใจนะการลังเลนะคะการคิดทบทวนอะไรบางสิ่งบางอย่างกับตัวเอง10เหรียญนะคะโอ้โหเขาเรียกว่า สิ่งที่คุณรอคอยมันถึงเวลาตัดสินใจแล้วค่ะถึงเวลาคิดทบทวนวางแผนในการตัดสินใจเพราะว่าเร็วๆนี้คุณมีเกณฑ์ที่ได้รับเงินก้อนหรือว่ากำลังได้ลงทุนกับอะไรบางสิ่งบางอย่างกับตัวเองลงทุนในระยะยาวไม่ว่าจะทำยังไงมีแผนสำรองอย่างที่พูดแผนสำรองมันสำคัญมากๆในชีวิตของเราเพราะว่าชีวิตเรามีความเสี่ยงไม่ว่าจะเสี่ยงเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บถูกไหมคะ เสี่ยงทุกเรื่องก็ตามเพราะฉะนั้นก็จะต้องมีการคิดวางแผนการ สู้รบกับสิ่งลบๆที่จะเข้ามากระทบแน่นอนสู้รบกับปัญหาบางสิ่งบางอย่างเมื่อวานอาจจะดีวันนี้อาจจะรู้สึกว่าไม่ดีละเมื่อวานอารมณ์ดีวันนี้อารมณ์แย่ลงอยู่ๆอารมณ์แปรปรวนอะไรแบบนี้มันก็ได้เช่นกันความแกว่งนะคะในเรื่องของอารมณ์ความแกว่งในเรื่องของความคิดของเราสมาธิของเราก็สำคัญมากๆดึงสมาธิดึงสติกลับมาเพราะสองดาบคือการปิดอะไรบางสิ่งบางอย่างลง วางคุยกับตัวเองดูซิว่าฉันจะวางแผนการเงินยังไงดีนะคะนี่คือ10เหรียญเรื่องของการเงินล้วนๆเลยการเงินความมั่งคั่งร่ำรวยทรัพย์สินอสังหาที่คุณจะได้รับคุณกำลังที่ได้รับของชิ้นใหญ่ได้เติบโตได้มั่งคั่งร่ำรวยมากขึ้นมีเงินจับเป็นแสนเป็นล้านมากขึ้นมีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์มั่งคั่งเกิดขึ้นนั่นเองค่ะแต่ก็จะต้องชั่งใจ คิดวางแผน1 2 1 2 ซ้ายขวาไปไหนดีจะลงทุนระยะสั้นสมมตินะคะจะลงทุนระยะสั้นหรือว่าลงทุนระยะยาวอะไรที่มันคุ้มอะไรที่จะต้องแบบหรือว่าเราจะตัดช้อยอะไรออกไปดีนะหรือว่าเราลองปิดอะไรบางอย่างที่คุยกับตัวเองดูซิคุยกับตัวเองดูทบทวนตัวเองดูเพราะใครที่สร้างมาแล้วสะสมมาแล้ว คุณก็จะได้รับในสิ่งนั้นเร็วๆนี้นะคะบางท่านอาจจะบอกว่าเงินเดือนค่ะไม่หมอได้รับเงินเดือนนะคะเงินเดือนเงินก้อนสิ่งที่คุณกำลังที่จะได้รับนะคะการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ความอุดมสมบูรณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะแล้วก็การลงทุนในระยะยาวที่คุณจะต้องวางแผนและการมองหาสำคัญมากๆเลยนะคะเพราะว่าการลงทุนระยะยาวกว่าที่จะได้เงินก้อน10เหรียญนี้มามันก็ต้องมีการวางแผนและการอดใจรออดทนกับสิ่งที่มันกำลังคุ้มค่าและเป็นดอกเป็นผลเป็นกำไรเกิดขึ้นมากๆเลยนั่นเองนะคะนี่คือสิ่งที่จะได้รับนั่นเองค่ะ อัศวินดาบนะคะ พุ่งออกมาข่าวดีอย่างไม่ทันได้คาดคิดกำลังจะเกิดขึ้นค่ะ นี่คือสิ่งที่จะได้มาจากเรื่องของการเงินนะคะ ไม่ได้มาเล่นๆเลย แล้วก็ไม่ได้มาแบบฟลุกด้วย ได้มาจากการภาคเพียรเพียรพยายามในการทำ อัศวินดาบคือการตัดสินใจ การชัดเจน การตกลง การคุย การเจรจา ข่าวดีที่กำลังจะเกิดขึ้น ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงแล้วก็หยาดเหงื่อค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ้าน จะเป็นรถ จะเป็นการสะสม การออมอะไรบางสิ่งบางอย่าง ได้มาจากความอดทน ความมุทะลุ ความพุ่งทะยาน กับสิ่งที่จะประสบความสำเร็จ คุณกำลังได้รับชัยชนะ คุณกำลังสำเร็จในชีวิต สิ่งที่สำเร็จน่ะ มันได้มาเวลามันเกิดขึ้น มันประสบความสำเร็จ มันจะรวดเร็วมากๆ มันจะรู้สึกว่ามันพรั่งพรู มันรู้สึกมีความสุข มันรู้สึกว่าเติมเต็มเหลือเกิน ก็ระวังเช่นกันนะคะ บางท่านอาจจะมีรายรับเข้ามา แต่ก็มีรายจ่ายออกไป ได้รับเงินก้อนมา มีรายจ่ายเงินก้อนออกไป ก็จะต้อง อดใจกับบางอย่างหน่อยนะคะ อดใจกับบางสิ่งที่จะต้องตัด ต้องเลือก ต้องเรียบเรียงใหม่ เพราะว่าสี่เหรียญเกิดขึ้นใช่ไหมคะ ลดรายรับรายจ่ายตรงไหน ลดรายจ่ายตรงไหน เพิ่มรายได้ตรงไหนขึ้นมานั่นเองค่ะ การได้รับข่าวดีอย่างกระทันหัน การ ได้รับข้อความการติดต่ออะไรบางอย่างอย่างกระทันหัน มีเรื่องบางเรื่องที่คุณต้องพุ่งชน การเผชิญหน้าประจันหน้ากับใครบางคนอย่างกระทันหันเช่นกันค่ะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น The Empress นะคะ หนึ่งไม้เท้าค่ะ จากที่คุณมีพลัง ทุกคนมีเอกลักษณ์ในตัวเอง มีความเสน่ห์ มีความสง่างาม คุณพร้อมแล้วจริงๆที่จะได้รับสิ่งใหม่ๆ บางท่านนะคะ กำลังมีเกณฑ์ที่ได้เติบโตธุรกิจหน้าที่การงาน การขยับขยายนะคะ เรื่องของธุรกิจหน้าที่การงานจนเป็นจักรพรรดิเกิดขึ้น จนเป็นหญิงสาวที่พร้อมในทุกๆด้านจริงๆ มีความอุดมสมบูรณ์เลอค่างดงาม คุณพร้อมที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเอง พร้อมที่จะลงทุนกับอะไรใหม่ๆ พร้อมที่จะมีแรงบันดาลใจพลังใจ พร้อมที่จะได้ออกเดท พร้อมที่ได้พบเจอพบรักกับใครที่ใช่กับคนใหม่ๆที่เข้ามา อาจจะมีใครเข้ามาชอบ เข้ามาหลงเสน่ห์คุณหลายคนก็ได้แต่ไม่กล้าจีบอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นนั่นก็คือเป็นเสน่ห์และแรงดึงดูดที่ในตัวตนของคุณรู้สึกว่ายิ่ง enjoy ยิ่งมีความสุขกับตัวเองมากเท่าไหร่ ยิ่งสุขภาพแข็งแรง ยิ่งรักตัวเองหลงตัวเองมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งเป็นแรงดึงดูดอันมหาศาลที่จะได้พบเจอพบรักกับใครบางคน ที่จะได้ดึงดูดเรื่องของการเงิน แล้วก็เรื่องของสิ่งใหม่ๆเข้ามา เพราะว่าเป็นเรื่องของ passion ใครรู้สึกว่าเต็มอิ่มเบื่อหน่ายเซ็งอะไรกับตัวเองนะตอนนี้เวลานี้อะไรที่ต้อง ฟื้นคืนกลับมาไม่ว่าจะเป็นการฟื้นเรื่องของอารมณ์ ฟื้นเรื่องของการเงิน ฟื้นเรื่องของการงาน ฟื้นเรื่องของธุรกิจ ฟื้นเรื่องของความมั่งคั่งร่ำรวยนะอาจจะสะดุดกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง อาจจะต้องปล่อยวางตรงนี้ อาจจะต้องเริ่มใหม่จากตรงนี้ คุณถึงเวลาแล้วจริงๆ ทุกคนถึงเวลาที่จะได้เริ่มกับสิ่งที่ตัวเองรอคอย ไม่ว่าการเริ่มนั้นจะคืออะไรก็ตาม เปลี่ยนความกลัวกลัวก็กล้าคิดแต่ไม่ทำอะไรเลย เป็นการลงมือทำที่ดีที่สุด เพราะสิ่งที่คุณจะได้รับนั้นคือผลลัพธ์ใหม่ๆ เวลาที่เราอยู่กับอะไรเดิมๆ สิ่งแวดล้อมเดิมๆ แล้วก็ได้ผลลัพธ์เดิมๆ เกิดความน่าเบื่อ เกิด toxic นะคะ เกิด energy ไม่ดี เกิดพลังงานไม่ดี เกิดความเซ็ง เกิดอะไรทุกอย่างได้อย่างมากมาย แต่เมื่อเราก้าวเข้าสู่อะไรที่ใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ มันทำให้เรากระชุ่มกระชวยค่ะ เหมือนหนึ่งไม้เท้า มีพลัง มี passion มีแรงบันดาลใจ มีความฝัน มีสิ่งดีๆเกิดขึ้น ฮีลใจของเราด้วย เช่น อาจจะรู้สึกว่าถึงเวลาแล้วที่ได้ออกไปเดินทางนะคะ ไป ทะเลสักทีนึงนะคะ เดือนนึงไปสักครั้ง หรือ2เดือนไปสักครั้ง ไปสักทีนึงเพื่อเปิดสิ่งดีๆ เพื่อไปสูดอากาศดีๆนะคะ อากาศที่ไม่มีฝุ่นอะไรแบบนี้ ไปอยู่ท่ามกลางเกาะทะเลนะคะ แบบนี้เช่นกัน หรือว่าภูเขาน้ำตก อะไรแบบนี้มันทำให้ฮีลใจ พลังใจ สูดลมหายใจเต็มปอด กลับมาสู้ใหม่ เพราะคุณพร้อมแล้วจริงๆ ที่จะได้เป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ เลอค่างดงาม แล้วก็เลือกหนทางชีวิตในสิ่งที่ตัวเองต้องการรอคอยได้ทุกอย่างนะคะ ประสบความสำเร็จด้วยลำแข้งของตัวเองค่ะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ประสบความสำเร็จที่ไม่ใช่ประสบความสำเร็จแบบธรรมดานะคะ แต่ประสบความสำเร็จด้วยประสบการณ์ทุกอย่างที่จะทำให้คุณได้เติบโตและเรียนรู้ และมันยั่งยืนมากๆค่ะ เพราะมันขึ้นเป็น 10 เหรียญ อัศวินดาบ แล้วก็ The Empress มันยั่งยืนมั่นคง มั่งคั่ง ร่ำรวย เป็นเศรษฐีเลยทีเดียว ได้บ้าน ได้รถ ได้ปลดหนี้ปลดสิน หรือขยับสถานะเลเวลของตัวเอง เป็นระดับขึ้นไปเป็น The Empress เลยทีเดียวนะคะ เขาเรียกว่าอะไรที่ได้มานั้นไม่เกินฝันของคุณเลย แต่มันเกินฝัน เกินความคาดหมายเวลาที่มันเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ในช่วงนี้ก็อาจจะต้องวางแผนให้ดีอย่างที่บอกแต่เรื่องของการคุย การเจรจาการได้รับข้อความการติดต่อบางสิ่งบางอย่างอาจจะติดขัด อาจจะรู้สึกว่าไม่โอเคเท่าไหร่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็จะได้รับคำตอบนะคะ แล้วก็สิ่งที่รอคอยมันก็จะเกิดขึ้น บางทีต้องรอจังหวะหน่อยๆค่ะ อัศวินเหรียญ ระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน เพราะสิ่งที่คุณกำลังก้าว สิ่งที่คุณกำลังสร้าง สิ่งที่คุณกำลังเจอ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณจะเจอ วันนี้ที่เรามาเจอกัน ก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เรามาเจอกันหรอก อาจจะเรื่องบังเอิญ อุ๊ เห็นคลิปนี้ดีจังนะคะ แต่มันเป็นบางสิ่งที่ทำให้เราได้มาฟังกัน ให้มาเป็นพลังใจให้กับกันและกัน เรื่องบังเอิญ มันมีเหตุและผล มันมีปัจจัย มันมีเวลา มันมีบางอย่างที่เกิดขึ้นเพื่อให้เกิดเรื่องราวนั้นๆ เกิดซีรีส์นั้นๆ แล้วซีรีส์นั้นๆ เรื่องราวนั้นๆ อยู่ที่เราว่าเราจะตัดจบไหม หรือว่าเราจะ วางไว้เฉยๆ หรือว่าเราจะเริ่มใหม่ หรือว่าจะหยิบจับอย่างอื่นก่อน ปล่อยเรื่องนั้นไว้ก่อน มันเป็นเรื่องราวนะคะ ในสตอรี่ของแต่ละบุคคล แต่ละปีเลยทีเดียวนะคะ ปีนี้ก็เป็นเรื่องราวสตอรี่นี้ ปีหน้าก็จะเกิดเรื่องราวอะไรนะ เราก็สามารถวางแผน วางฝันเราไว้ได้ มีความหวัง มีความฝัน แต่ไม่คาดหวัง จงมีปัจจุบันนะคะ อัศวินเหรียญจงมีปัจจุบัน เพื่อก้าวเดินไปอย่างช้าๆ แต่มั่งคั่ง มั่นคง แล้วก็มั่งคั่งต่อไปนั่นเองนะคะ สิ่งที่ได้มาสิ่งที่คุณจะได้รับ และมันมีคุณค่ามันจะใช้เวลาอะไรที่ได้มาอย่างรวดเร็วได้มาอย่าง ในทางที่ไม่ดีมันจะอยู่กับเราไม่นานนะคะและอะไรที่ไม่ดีเข้ามาลบๆนั้นตัดสินใจได้เลยค่ะเพราะคุณจะได้เจอสิ่งที่ดีกว่าที่ทำให้ชีวิตของคุณเจริญรุ่งเรืองนี่คือหนึ่งถ้วยคุณกำลังรู้สึกได้เริ่มต้นกับชีวิตใหม่อย่างที่ไม่เคยได้พบเจอมาก่อนคุณกำลังได้รับข่าวดีที่ดีที่สุดมากๆเลยที่เป็นข่าวดีที่พิเศษที่สุดอย่างไม่เคยได้พบเจอมาก่อนอาจจะได้พบเจอพบรักกับใครบางคนที่ถูกใจหนึ่งถ้วยถ้วยคือความรู้สึกสัญชาตญาณ sixth sense ที่กำลังนำพาให้คุณได้เริ่มต้นกับชีวิตใหม่ชีวิตที่ดีเริ่มต้นกับความรักใหม่กับความรักที่ดีขอให้เชื่อและศรัทธาในความดีในตัวเองเชื่อในศรัทธากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ Angel Divine ในตัวตนของคุณที่กำลังส่งสัญญาณจากนกจากธรรมชาติ เสียงเพลงหรืออะไรก็ตามค่ะที่มันออกมาที่เรารู้สึกว่าได้ยินแว่วๆแล้วมันรู้สึกดีมีพลังงานดีๆรู้สึกเอ๊ะมันมีความสุขจังเลยรู้สึกมันฟูจังเลยนั่นคือสัญญาณที่มาจากธรรมชาติและกำลังสื่อให้คุณได้รู้ว่าคุณมาถูกทางแล้วจาก Angel Number ก็ตามสิ่งนั้นมันเป็นสิ่งที่ผลักดันให้คุณได้รับสัญญาณแห่งความสุขและให้เดินหน้าในสิ่งที่ถูกต้องเมื่อคุณมีความสุขเมื่อไหร่แล้วก็คุณจะยิ่งได้รับความสุขมากขึ้นเท่านั้นได้เห็นอะไรบางสิ่งอย่างใหม่ๆได้พบเจออะไรใหม่ๆได้พบเจอก้าวอะไรใหม่ๆแต่ถ้าเมื่อไหร่เรามีความทุกข์เรามีสิ่งลบๆมันก็จะลบไปหมดเลยนะคะสังเกตได้มันจะลบๆไปหมดเลยคิดลบๆไปหมดเลยมันจะไม่อยู่กับตัวเองด้วยซ้ำมันจะทำให้รู้สึกว่าโหฉันจะสลัดสิ่งนั้นไปได้ยังไงกลายเป็นว่ามันเป็นอะไรที่เสพติดในสิ่งนั้นไปแล้วแล้วมันยากที่จะสวิตช์มาเป็นพลังงานบวกฝึกฝนในการเป็นพลังงานบวกค่ะอะไรที่ร้อนรุ่มร้อนใจอีโก้ใจร้อนวางมันลงให้เราใจเย็นก่อนและใช้ความใจเย็นเพื่อใช้สัญชาตญาณของเราแม่นและก็ดีมากๆนะคะนั่นก็คือสัญชาตญาณความรู้สึกบางอย่างที่กำลังสื่อสารถึงคุณค่ะใครที่โสดนะคะบอกเลยว่าคุณจะได้พบเจอพบรักกับใครบางคนที่ถูกใจที่ใช่ตรงสเปคตรงหัวใจแต่ระวังให้ดีคนที่เข้ามาเป็นคนที่เป็นตัวหลอกนะคะเช่นอาจจะเป็นสแกมเมอร์หรือมิจฉาชีพแบบนี้ก็ต้องระวังนะคะ9ไม้เท้านะคะสิ่งที่คุณวาดฝันรอคอยไว้ The Lovers ค่ะความรักที่กำลังโบยบินมานั่นเองค่ะ9ไม้เท้าเพราะอะไรเพราะว่าทุกคนกำลังสะสมประสบการณ์9ไม้เท้าของการเติบโตการเติบโตขยับขยายหน้าที่การงานแล้วก็การเงินที่กำลังเติบโตเกิดขึ้นการลงทุนไม่ว่าจะเป็นการลงทุนอะไรแน่นอนค่ะมันมีผลกำไรที่กำลังจะตามมามันมีสิ่งต่างๆใหม่ๆที่กำลังจะตามมาและความรักเหมือนกันถ้าเป็นความรักที่ดีใช้เวลาของกันและกันพิสูจน์ของกันและกันไม่ว่าจะเป็นพิสูจน์เรื่องของระยะทางพิสูจน์เรื่องของการกระทำความมั่นคงมั่งคั่งในความรักความสัมพันธ์พิสูจน์จากคนที่เคยรู้คนที่รู้จักกันแล้วก็เป็นเพื่อนจากเพื่อนกันแล้วขยับสถานะดูซิว่าจะเป็นคนรักได้ไหมพอเป็นคนรักได้แล้วก็กลายเป็นคู่ชีวิตได้ไหมก็เป็น step ต่อไป DY สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังดลบันดาลให้คุณได้พบเจอคู่รักคู่แท้ของคุณที่เป็นคนรักของคุณจริงๆใครที่ไม่ดี ใครที่ไม่ดีที่เป็นอะไรที่เป็นสิ่งที่ลบๆที่เป็น toxic ในความสัมพันธ์ คุณสามารถเลือกและตัดจบได้ แต่การที่เลือกและตัดจบจากที่ความรักที่เป็น toxic นั้น มันยากนะคะ มันยาก มันทรมาน มันเสียใจ มันเจ็บปวด ใช่ แต่เมื่อตัดได้ เจ็บคือจบนะคะ เริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่า อันนี้เป็นสิ่งที่ใช่ และทุกคนก็เคยผ่านสิ่งนั้นมาแล้วเช่นกัน แต่การที่จะกล้าที่จะก้าวรับความรักครั้งใหม่ มันก็ต้องใช้ใจที่เปิดกว้าง เปลี่ยนเป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไข รักแบบเรียนรู้รู้จักกันแบบเพื่อน ใช่คือใจ ไม่คาดหวัง สิ่งที่ในอดีตที่ผ่านมาเราอาจจะคาดหวังกับมันก็ได้ แต่พอครั้งใหม่ลองไม่คาดหวังดู ชิลๆสบายๆ ใช่คือใช่ มองโลกให้กว้างๆค่ะ เพราะว่ามีคนเยอะแยะมากมายที่รอคุณอยู่นะคะ เรามี soulmate เรามี soulmate ที่พัฒนาความสัมพันธ์เป็นรักแท้ เรามี twin flame หนึ่งชีวิตที่กำลังที่จะเข้ามา เพราะว่าบางท่านเจอ DY ที่ผลักดันให้คุณได้พบเจอ twin flame ของคุณ ที่ทำให้คุณได้ตื่นรู้ในเรื่องของจิตวิญญาณ ที่ทำให้คุณเข้าใจ อีกครึ่งหนึ่ง อีกจิตวิญญาณ อีกครึ่งหนึ่งของคุณ เพื่อเข้าใจเพื่อซึมลึกในเรื่องของการตื่นรู้ การได้พบค้นพบอะไรบางสิ่งอย่างในตัวตนของคุณ ค้นพบอะไรบางสิ่งบางอย่างในจิตวิญญาณของคุณ สิ่งที่คุณลืมไป สิ่งที่คุณลืมมานานแสนนาน สิ่งที่คุณกำลังที่จะคุณอาจจะลืมภารกิจที่คุณต้องมาทำบนโลกใบนี้ก็ได้ นั่นเช่นกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่สวยงามกับความรักกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนค่ะนะคะ ทีนี้เรามาดูไพ่สำรับนี้กันนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับทุกๆคนค่ะ สัญญาณจากความรักที่ออกมาจาก DY แล้วก็ ออกมาจากธรรมชาติกำลังจะเกิดขึ้น ตัดสินใจให้ดีนะคะ นิ่งๆใจเย็นไว้ค่ะ เพราะว่าสองดาบเกิดขึ้นเป็นการยืนยันว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามแต่ มันมีเหตุผล มันมีเรื่องราวให้เกิดขึ้น และก็มันมีสิ่งที่คุณจะต้องตัดสินใจ มันมีบางสิ่งที่คุณยังตัดสินใจไม่ได้ นี่คือ7เหรียญ การคิดทบทวน การประมวลผล การรอคอย ความมั่งคั่ง ร่ำรวยที่กำลังจะเกิดขึ้น หรือว่าการเงินที่กำลังจะฟื้นฟู และก็การเติบโตในชีวิตที่เป็นหนทางใหม่ ถ้าคุณกำลังเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอยู่แล้วก็ต้องใช้เวลา ก้าวไม้เท้าคือการใช้เวลาสะสมประสบการณ์นะคะ ทุกอย่างเหมือนกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเงินความรักชีวิตเรื่องสุขภาพต่างๆนานามากมาย แล้วก็ระวังเรื่องสุขภาพด้วย ถ้ากำลังฟื้นฟูเรื่องสุขภาพก็ต้องใจเย็น judgment นะคะ ความจริงบางอย่างกำลังจะปรากฏ คุณกำลังได้ปลดปล่อยอะไรเก่าๆเดิมๆเพื่อสู่สิ่งใหม่ๆ คุณกำลังได้ดีไซน์ ได้รับสัญญาณความจริงบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณกำลังทำผลลัพธ์ใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตนั่นเองค่ะ สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น ยอมรับแล้วก็ใช้สัญชาตญาณในตัวตนของคุณ connection กับธรรมชาติ Divine Angel ในตัวตนของคุณ สัญชาตญาณในการตัดสินใจการเริ่มต้นชีวิตของคุณสำคัญมากๆ อะไรที่ทำให้คุณมีความสุข Active ตัวเอง สร้างพลังให้กับตัวเองค่ะ เพราะคุณมีความสง่างามแล้วก็โดดเด่นมากๆ สิ่งที่สำคัญคือ บางท่านอาจจะได้ ฝัน ถึงอะไรเก่าๆ ฝันถึงอะไรเดิมๆ ฝันถึงคนเดิมๆ ฝันถึงคนที่เราเคยรู้จักก็ได้ อาจจะฝันถึงคนที่เสียไปแล้วก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องเหมือนกับว่าทำบุญทำทานปล่อยวาง อโหสิกรรม กับสิ่งนั้นหรือว่ากับให้บุคคลนั้นๆนะคะ การฝันถึงอะไรเก่าๆ ฝันถึงใครที่เสียไปแล้ว ฝันถึงอะไรบางอย่าง มันอาจจะเป็นสายสัญญาณให้คุณได้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นพิเศษมากขึ้นก็ได้เช่นกัน หรือว่าคุณกำลังที่จะฝันถึงคนรักความรักคู่รักก็เช่นกัน เพราะฉะนั้นช่วง 2-3 วันนี้ Sixth Sense สัญชาตญาณของคุณจะแม่นมากๆ แล้วก็จะดีมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเชื่อในพลังงานของตัวคุณเองค่ะ สี่เหรียญออกมายืนยันนะคะ ความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น The Star ใจเย็นหน่อย เพราะว่าสิ่งที่คุณรอคอยนั้นกำลังฟื้นฟูในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานการเงินหรือว่าชีวิตที่ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรือง คุณกำลังได้รับความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตค่ะ รุ่งโรจน์โชติช่วง โดดเด่น มีความสง่างาม ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานการเงินความรัก คุณกำลังเติบโตและไปได้ไกล และแสงสว่างใหม่ๆในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนผ่านในเรื่องของดวงดาวมันเปลี่ยนแล้ว มันเริ่มต้นแล้ว อยู่ที่คุณจะรับแล้วก็เริ่มต้นกับมันไหม เพราะถ้าคุณกล้าที่จะรับกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นลุยอะไรใหม่ๆ คุณจะได้ผลลัพธ์ใหม่ๆ และทำให้คุณรู้สึกว่ามีความสง่างามโดดเด่น มีชื่อเสียงในวงสังคมในด้านงานนั้นๆของตัวคุณเองเช่นกันนะคะฟื้นฟูทุกเรื่องค่ะ การงานใครที่รู้สึกว่าคุยกับใครมานานแล้วก็ถึงเวลาที่คุณจะเห็นอะไรที่มั่นคงขึ้น เห็น ชีวิตของกันและกันที่เปลี่ยนไป เติบโตมากขึ้น ได้วางแผนอนาคตร่วมกันมากขึ้น หรือว่ากำลังวางแผนอย่างไกลๆ ระหว่างคนรัก ระหว่างคนที่คุยมานานก็ได้เช่นกัน อันนี้ก็จะมองเห็นอย่างชัดเจน ใครที่รู้สึกว่าโสดเหมือนกันนะ คุณก็ได้เจอใครที่เขาเป็นคนในสเปค คนในหัวใจ คนในดวงใจ คนในจิตวิญญาณที่คุณร้องขอโดดเด่น คนนั้นอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีความสง่างาม friendly เซ็กซี่ น่ารัก อบอุ่น และก็จิตใจดี มี energy พลังงานเหมือนคุณ เป็นคนที่คุณขอไว้ เป็นคนที่คุณอธิษฐานไว้ เป็นคนที่คุณรู้สึกว่าคุณรอคอยมาเนิ่นนานแสนนานเหลือเกิน เพราะ DY ระหว่างคุณและเขาสื่อสารนำพาให้คุณและเขาได้มาพบเจอกันเองค่ะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอก ขอ Oracle ค่ะสำหรับนี้ค่ะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับทุกๆคน แล้วก็ยืนยันว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นกับคุณจริงๆ แน่นอนบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้แหละ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้เสมอ มันมีการเปลี่ยนแปลงได้เสมอกับสิ่งที่เราไม่คาดคิด Career เรื่องของการงานที่โดดเด่น ความรักที่กำลังเข้ามา แล้วก็เป็นการรัก support แล้วก็ดูแลตัวเองนะคะ บางท่าน โอ้โห การเงินกำลังมาค่ะ นี่คือคุณกำลังได้รับเงิน ได้รับเงินก้อน หรือว่าได้รับอสังหาบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าความมั่งคั่งร่ำรวยที่ confirm ว่าคุณจะ success และประสบความสำเร็จ marriage ค่ะ wedding งานแต่งงานที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ อยู่ที่คุณเลือก คุณตัดสินใจว่าคุณจะโสดหรือคุณไม่โสดนะ เพราะว่า The Empress เกิดขึ้นนะคะ ขอสีแดงหน่อยค่ะ ขอสีแดงออกมายืนยันอะไรหน่อย Ring ค่ะ A marriage will take place บางท่านจะได้สละโสดนะ ได้พบคู่แท้จริงๆ ได้คุกเข่าขอแต่งงานสร้างครอบครัวนะคะ ได้สวมแหวนแต่งงานอย่างที่คุณรอคอย Man โอ้ บางท่านได้พบเจอหนุ่มสาวนะที่มีความรับผิดชอบ มีความเป็นผู้นำ แล้วก็เก่งมีความสามารถนะคะ เป็นคนที่ไล่เลี่ยกัน หรือว่าเป็นคนที่อายุมากกว่าก็จะมีความเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์ค่ะ Will อนาคต ความรัก เขาเรียกว่า Family ครอบครัว ที่เป็นครอบครัวที่คุณอธิษฐานไว้ เพราะว่าบางท่านอธิษฐานขอได้แต่งงานสร้างครอบครัว มีครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์สมบูรณ์แบบที่กำลังจะเกิดขึ้น นี่เป็นเรื่องราวไม่คาดคิดเลยนะคะ Money Pass ค่ะ Money will be coming to you นะคะ Waiting for money to find it คือ Money กำลังรอให้คุณตามหาอยู่นะคะ แล้วก็ทุกคนสามารถที่จะสร้างเงินสร้างงานได้มากเกินกว่าที่คุณรู้สึกว่าคุณทำได้แค่นี้ คุณสามารถทำได้มากเกินกว่าสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณฝันไว้ เพราะว่าบางทีเราอาจจะไม่กล้าอาจจะกลัว ไม่รู้ว่าจะค้นหาตัวเองยังไง ไม่รู้ว่าจะทำอะไร ไม่รู้ว่าจะเริ่มอะไร เราอาจจะรู้ แต่เราอาจจะไม่กล้า เราอาจจะคิดเยอะไปก่อนก็ได้ เพราะฉะนั้นใช้ความรู้สึกลงมือทำสิ่งที่มันเป็นผลลัพธ์ที่มันล้ม แล้วมันยังไม่เกิดขึ้น มันคือประสบการณ์ที่จะทำให้คุณได้เติบโต success ประสบความสำเร็จ มีเงินไหลเข้ามาในกระเป๋ามากขึ้น แล้วก็มั่งคั่งร่ำรวยเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ขอคำตอบกับสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับทุกๆคนค่ะ Ask for help within the next few months อีกไม่กี่เดือน ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณต้องการ support อะไรกับใครบางคน มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงของการ support เกิดขึ้น not the right time helpful people นะคะ บางท่านอาจจะรู้สึกว่าถึงเวลาบางสิ่งกับตัวเองค่ะ wait ค่ะ รอกับบางสิ่งบางอย่างที่คุณรอคอย yes ค่ะ ใช่ คำตอบคือใช่ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่คุณอธิษฐานที่คุณขอไว้ มันใช่ คุณจะ success คุณจะพบเจอสิ่งดีๆ คุณจะมีสิ่งดีที่กำลังที่จะเข้ามาขอให้บางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นการเปลี่ยนแปลง การทำบุญทำทาน การปล่อยวาง การเป็นผู้ให้ ให้อย่างไม่หวังผลตอบแทน จะส่งผลบุญบารมีให้คุณประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองมากขึ้น ระหว่างองค์กรด้วยนะคะ ใครที่มีองค์กร ใครที่เป็นผู้นำ not the right time รอจังหวะหน่อยค่ะ เชื่อว่าทุกคนรู้ว่าถึงจังหวะหรือยัง หรือว่ายังไม่ถึงจังหวะ รอหน่อย จังหวะที่ใช่บางเรื่องนะคะ บางเรื่องนะ อาจจะยังไม่ใช่ within the next few months ค่ะ มันอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้น หรือว่าการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น หรือเกิดอะไรที่มันเป็น timing อีกไม่กี่เดือนข้างหน้าก็ได้ และนี่คือพลังงาน energy ของคุณในวันนี้ และสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ จง say yes ค่ะ No need to worry นะคะ say yes ค่ะ yes ว่าคุณจะได้รับสิ่งที่พิเศษและคุ้มค่ากับการรอคอยในทุกๆเรื่องอย่างที่คุณต้องการ สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่คือ The Lovers นะคะไพ่อาจจะบังค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองนะคะ ดัง The Star ความรุ่งโรจน์โชติช่วงแสงสว่างในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ ขอให้วันนี้ทุกคนสุขภาพจิตสุขภาพใจสุขภาพกายที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็อย่าลืมที่จะใส่ใจสุขภาพอย่างสำคัญมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ